Make Awake เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Korea Tourism Organization Incheon Metropolitan City Asiana Airlines Always with you All New Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม เท็น Move into a new world เครื่องดื่ม Ivy Asian Drink
คุ้มค่าตื่นวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กันที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็อยู่กันที่นี่เมืองอินชอน เรายังคุ้มค่าตื่นกันต่อ แต่ว่าวันนี้เราจะเดินทางกันมาที่เกาะคังฮวา เรื่องราววันนี้เนี่ยจะคุ้มค่าตื่นยังไงติดตามได้ตลอดทั้งรายการค่ะ
อื้อหือ
ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆค่ะ เดินทางกันมาที่เกาะคังฮวา และสำหรับคุ้มค่าตื่นที่แรกคือที่นี่ค่ะ วัดชองดุงซา
อย่างที่เห็นกันค่ะว่าในระหว่างทางที่เดินขึ้นมาวัดแห่งนี้เนี่ยก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็จะมีความสำคัญมากๆทั้งทางประวัติศาสตร์แล้วก็สำหรับชาวพุทธ ในประเทศเกาหลีใต้รวมไปถึงถึงแม้ไม่ไม่ได้เป็นชาวพุทธก็ตามแต่โดยทางประวัติศาสตร์แล้วก็มีความน่าสนใจมากค่ะเพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศเกาหลีตั้งแต่สมัยตอนที่ยังไม่มีภาษาเป็นภาษาเกาหลีเลยด้วยซ้ำก็ยังใช้ภาษาจีนอยู่เรื่องราวของวัดนี้น่าสนใจมากค่ะเพราะว่ามีหลายๆจุดที่เป็นสมบัติของชาติเกาหลีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระฆังจนมาถึงเรื่องของโบสถ์อย่างที่ทราบกันว่าในเกาหลีเนี่ยมีวัดเยอะมากแต่ว่าไม่มีวัดไหนที่มีสถาปัตยกรรมในแบบนี้เราจะเห็นไหมคะว่าจะมีมุมสี่มุมของหลังคาจะมีเหมือนกับเป็นผู้หญิงคือถ้าเราดูดูได้สองอย่างคือเหมือนลิงแต่ดูอีกทีนึงก็เหมือนคน คือเหมือนกับว่าแบกหลังคาเอาไว้เพราะว่าเขามีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากค่ะเรื่องเล่านี่มีอยู่ว่าคนที่สร้างสร้างโบสถ์เนี้ยเป็นเหมือนช่างไม้ในยุคนู้นนะนะเขาเรียกกันว่าช่างไม้ได้สร้างโบสถ์นี้แล้วก็ตั้งใจว่าหลังจากสร้างโบสถ์นี้ก็คือทำงานเก็บเงินเยอะมากเพื่อที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้คือพอไปหาผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้หายไปแล้ว คือพูดง่ายๆก็คือหนีไปพร้อมกับเงินที่เขาหา เขาก็เลยแกะสลัก แกะไม้เพิ่มเป็นผู้หญิงคนนั้นสร้างเพื่อให้แบกทุกอย่างเอาไว้แบบนี้เอ่อช่างไม้คนนั้นก็สุดท้ายก็กลายเป็นบ้าไปค่ะนี่คือเป็นแค่เรื่องราวของการสร้างโบสถ์นี้แต่ว่าเรื่องราวลึกๆที่มากกว่านั้นบนพื้นที่แห่งนี้น่าสนใจมากเลยถูกฝรั่งเศสเนี่ยบุกรุก แล้วก็จะมีทหารนะคะทหารนายพลมาขอพร มาขอพรที่โบสถ์แห่งนี้ว่าขอให้ได้รบชนะขอให้ได้ขับไล่ศัตรูข้าศึกตอนนั้นก็คือประเทศฝรั่งเศสได้ออกไปให้ได้ ก็มาเขียนชื่อทหารเอาไว้ค่ะรอบโบสถ์เห็นไหมคะว่าตามเสาต่างๆเนี่ยจะมีชื่อที่เป็นอักษรเป็นสีดำๆเป็นภาษาจีนนะคะเขียนเอาไว้จนสุดท้ายค่ะขอพรที่วัดนี้ก็ออกไปรบกลับมาเนี่ยชนะ ก็กลับมาเขียนถึงชัยชนะอยู่ตรงเสาเล็กๆที่อยู่ตรงองค์พระพุทธรูปเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ Notto ยอมรับว่าแตกต่างจากวัดอื่นๆในประเทศเกาหลีใต้จริงๆค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Digital Wasabi Mouse Spray ใหม่นาทิพรูต้าธนาคาร Two Way Powder ยางโตโยไทย
คุ้มค่าตื่นที่ต่อไปในเกาะคังฮวาเมืองอินชอนค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนสโตนเฮนจ์ของชาวเกาหลีใต้เลย แล้วก็ได้ถูกบันทึกจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปีคริสตศักราช สองพัน อีกด้วยค่ะ และสำหรับคุ้มค่าตื่นต่อไป แน่นอนค่ะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ใครมาที่เกาะคังฮวาเนี่ยนะคะ ขอบอกเลยว่าเรื่องของปูดังมาก ต้องมาชิม ร้านนี้เนี่ยจะมีปูดอง แล้วก็จะมีกรรมวิธีในการกินที่แปลกตา แต่รสชาติเนี่ยบอกได้เลยว่าถูกปากมาก ทาง Notto นะคะ แล้วก็ทีมงานพูดได้เลยว่ามื้อนี้เนี่ย enjoy สุดๆเลยแหละค่ะ
ที่นี่เป็นตลาด local ค่ะ ตลาดเขาอยู่ในนี้ค่ะก็คือมีหลายๆร้านที่ขายโสมอย่างที่บอกคือเขาว่ากันว่าโสมเนี่ยที่ดีที่สุดอยู่ในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็อยู่ที่เมืองนี้ เรากำลังจะได้ลองโสมที่ดีที่สุดแพงที่สุดเนี่ยคือโสมที่มีอายุหกปีเพราะว่าคือเขาก็ดูดซับ คุณค่า สารอาหารมาเนี่ยพอดีที่สุดคือดีที่สุดคือหกปีเขาเรียกว่าโสมแดงค่ะคือถ้ามากไปกว่านี้ก็จะเกินแกงละ
Ginseng itself, it has a bitter taste, but it's really good for your body. General Jang, so you can
ผมยันปากขึ้นไปผมมาก มันมาขนาดนี้แล้ว โอ้ หาย Especially Jeff, he should try because he got sick now.
ขึ้นชื่อว่าเราได้มาตลาดที่ขายโสมค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับโสมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถือว่าคุ้มค่าตื่นสุดๆเลยแหละค่ะ จากเกาะคังฮวาค่ะ เราก็เดินทางกลับมากันที่เมืองอินชอน ตลาดซินโป
เราอยู่ที่ Sinpo International Market ค่ะ เป็นตลาดที่ขายของ เขาบอกว่าเป็นตลาดที่สะอาดที่สุด แล้วก็เป็นตลาดที่ขายของหลากหลายของกินเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานาในเนี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บอกเลยว่าใครที่มาที่เมืองอินชอน อยากให้มาที่นี่ มาลองดูกันว่าข้างในตลาดนี้จะมีอะไรบ้าง แต่ขอบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ย ถ้าใครไม่มาเดินไม่มาลองไม่มาชิม ไม่คุ้มค่าตื่นนะอะลองดูค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล เฮอร์ชี่ให้ทุกวันเป็นวันพิเศษ สลัดอวกาศกัปตันฮารอก วางจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี ดี วี ดี วานิลา ดี วี ดี ฉบับสากล และ Blu-ray โดย United Home Entertainment
เกี๊ยวห้าสี ข้างในก็เป็นไส้ค่ะ อร่อยนะ ก็ตัวเกี๊ยวอ่ะ ตัวตัวแป้งอะค่ะ หอมดี แล้วข้างในเป็นไส้ เพราะน้องโตลองที่เป็นไส้หมูหมดเลย ไม่ได้ลองที่เป็นกิมจิ คิดว่าน่าจะอร่อย
And they come here to buy this one, fried fish stick.
ร้านนี้ดังมาก ใครๆก็มากันมาซื้อที่เราจะเห็นได้เลยว่านะเคยออกทีวีของที่เกาหลีมาแล้วด้วย เรารู้สึก enjoy มากเลยการที่เรามาเดินเป็นเหมือนกับ local market นะคะ เราจะเห็นของขายแปลกๆของพื้นเมืองของพื้นบ้าน ถ้าเป็นตลาดสดก็จะเห็นปลาเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของในพื้นที่ของเขาแต่ปกติมาเกาหลีเราก็จะนึกถึงอะไรแบบสมมติ ไปย่านถ้าเข้าไปในโซลก็ช้อปปิ้งใช่ไหมฮะในรูปแบบหนึ่งแบบนั้นนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เวลาที่เรามาเที่ยวเนี่ยเราก็ เปิดอีกหนึ่งมุมมองในการท่องเที่ยวได้นี่
ถือว่า Notto ก็เพลิดเพลินมากค่ะ เพราะว่าของที่ขายในนี้เนี่ยราคาถูกมากนะคะ แล้วก็หลากหลายมากจริงๆอย่างที่เห็นกันฮะ ต่อมาที่นี่ใครมาต้องมาชิม นี่คือซาชิมิปลาคักโคค่ะ เป็นปลาที่มีในพื้นที่ของเมืองอินชอน คือเอาเป็นว่าในโซลก็หายาก ที่มันเด็ดตรงน้ำจิ้มที่เห็นสีส้มๆนั่นนะฮะ เขาไม่ได้จิ้มกับวาซาบินะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบนั้นจะมีรสชาติเปรี้ยวๆ Notto รู้สึกว่ามันอร่อย เนื้อปลาก็หวานๆมันๆ ขอบอกเลยว่าร้านซาชิมิร้านนี้เนี่ยโด่งดังมากด้วยฮะ ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างในตลาดซินโปคือนี่แหละที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ เป็นไก่ทอด เป็นสูตรพิเศษในแบบของเกาหลีเขาล่ะฮะ
นี่ดังมาก อ๋อนี่บอกว่าดังแบบว่าคือคนเกาหลีเองก็มาเพื่อที่จะมาถ่ายทำที่นี่นะคะ เป็นไก่ทอดกับซอสหวานแล้วก็เผ็ด เราจะเห็นว่าจะมีลายเซ็นของคนดังนู่น อันนี้เป็นเอ่อนักข่าว ว้าว อื้อหือ กรอบมากอ่ะ กรอบมาก พี่น้องได้ยินเสียงไหม กลืนน้ำลาย อยากให้ลอง เอาทีมงาน มานี่ กิมมานี่ เป็นเทบัก เทบักเย่เทบัก เทบักสุดยอด นี่ เย้
ถือว่าวันนี้ค่ะเอ่อ Make Awake ของเราเนี่ยคุ้มค่าตื่นสุดๆกันที่เมืองอินชอนฮะ ฝากเอาไว้สำหรับกิจกรรมในแฟนเพจของเราของ Make Awake ที วี ค่ะ กิจกรรมเดือนนี้เนี่ยนะคะ ก็แจกแพ็กเกจไร่เลวิลเลจรีสอร์ทแอนด์สปากระบี่นั่นเองฮะเอาละค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ขอขอบคุณ Incheon Metropolitan City ค่ะ ขอขอบคุณสายการบิน Asiana Airlines ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกๆท่านด้วย แล้วก็แฟนๆรายการด้วยค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมทำหนึ่งวันให้คุ้มค่าตื่นเจอกันในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ